สำหรับ EP นี้นัดพามาชมทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ และรวมถึงในเรื่องของการเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับภายในตัวบ้านนะคะ ต้องบอกว่ากว้างโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะเป็นบ้านเปล่าค่ะ สามารถเติมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลาง ชั้นวางทีวีค่ะ หรือว่าตู้โชว์นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้นัดพามาชมโครงการคาซ่าซิตี้วัชรพลเพิ่มสินค่ะ บนทำเลที่ตั้งถนนเพิ่มสินค่ะ แขวงอเงิน เขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นค่ะบิ๊กซีสะพานใหม่ ตลาดยิ่งเจริญ โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยานะคะ และรวมถึงในเรื่องของการเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เชื่อมต่อแล้วก็ทะลุได้หลากหลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนรามอินทราถนนวัชรพล ถนนสุขาภิบาล 5 และถนนพหลโยธินค่ะ รวมถึงค่ะทางด่วนก็ใกล้มากๆเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับนะคะในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ภายในโครงการกับถนนเส้นหลักค่ะ กว้างถึง 12 เมตรนะคะ และสำหรับค่ะถนนภายในกว้างถึง 9 เมตรเลย แล้วก็มาพร้อมกับรปภ 24 ชั่วโมงสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามนัดเข้าไปชมภายในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะ และตอนนี้นัทก็อยู่บริเวณหน้าบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ กับบ้านเลขที่ 8/134 ค่ะ รูปแบบทาวน์โฮมนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ บริเวณหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ และต่อเติมหลังคาจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในบ้านค่ะว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะ ตอนนี้เดินเข้ามาบริเวณภายในบ้านแล้วค่ะสำหรับภายในตัวบ้านนะคะ ต้องบอกว่ากว้างโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่านะคะ การต่อเติมค่ะเป็นประตูกระจกนะคะ บานสไลด์ที่สามารถค่ะเปิดรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอบริเวณนั่งเล่นค่ะ หรือว่าบริเวณห้องรับแขกนั่นเองสำหรับบ้านนี้นะคะ เป็นบ้านเปล่าค่ะ สามารถเติมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลาง ชั้นวางทีวีค่ะ หรือว่าตู้โชว์นะคะ และยังเพิ่มเติมค่ะนะคะ ในส่วนของโต๊ะทานอาหารได้ 4-6 ที่นั่งด้วยค่ะ เดินลึกเข้าไปนะคะ จะเป็นการเชื่อมต่อค่ะ ระหว่างห้องครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบนะคะ ครัวปิดต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสามารถค่ะทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ บริเวณชั้น1นะคะจะมี 1 ห้องนอนค่ะ หรือว่า 1 ห้องอเนกประสงค์นั่นเอง สามารถทำเป็นนะคะ พื้นที่สำหรับห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าเป็นห้องนอนสำหรับแขกที่มาที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีห้องน้ำนะคะที่ต่อเติมค่ะสำหรับสุขภัณฑ์ที่ครบครันแล้วก็แยกโซนเปียกและโซนแห้งได้ค่ะ ไปต่อกันบริเวณชั้น 2 นะคะ เดินขึ้นมาบริเวณชั้น 2 ค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ จะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือค่ะ เป็นห้องนอนเล็ก มีหน้าต่างคอยรับลมค่ะ แล้วก็ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะสำหรับห้องนอนที่ 2 ค่ะ จะเป็นห้องนอนขนาดกลางค่ะทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆได้นะคะ เช่นเดียวกันว่ามีหน้าต่างคอยรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะ มีห้องน้ำค่ะที่สามารถใช้ร่วมกันทั้ง 2 ห้องนะคะ มีในเรื่องของสุขภัณฑ์ที่ครบครันแล้วก็แยกโซนเปียกและโซนแห้ง และตอนนี้ค่ะก็อยู่ในห้อง Master Bedroom สำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ หน้ากว้างขนาดเท่าพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเลยค่ะ กว้างเลยทีเดียวสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเตียงขนาด 5-6 ฟุต ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเพิ่มเติมในส่วนของโต๊ะทำงานได้เช่นเดียวกัน และสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ สะดวกมากๆเลยมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครัน แยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ นอกเหนือไปจากนี้ค่ะสำหรับค่ะห้อง Master Bedroom ยังมีระเบียงนะคะ ที่สามารถมองเห็นวิวค่ะ ภายนอกโครงการได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคาซ่าซิตี้วัชรพลเพิ่มสิน โดยเริ่มต้นจากหน้าตลาดเซฟวันโก ถนนพหลโยธิน ขับตรงไปบนถนนพหลโยธินประมาณ 3.2 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยพหลโยธิน 54/1 ขับต่อไปในซอยพหลโยธิน 54/1 อีก 1 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าสู่ถนนเพิ่มสิน ขับต่อไปบนถนนเพิ่มสินประมาณ 3.7 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
สำหรับใครค่ะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้กับบนทำเลติดถนนใหญ่เพิ่มสินนะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมและพูดคุยกันได้ถึง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ ที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง 3,000 รายการค่ะ ชอบทำเลไหนมีงบประมาณเท่าไหร่ สามารถคลิกดูได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะหมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้